สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้กลับมาที่ช่อง Dark midNight อีกเช่นเคยนะ แล้วก็สุขสันต์ปีใหม่สำหรับทุกคนกันด้วยนะ เฮ้ยปีใหม่แล้วน้อง ตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วนะผมจริงๆตั้งใจจะถ่ายคลิปตอนเที่ยงคืนตรงเลยอะหรือไม่นักกะเลทหน่อยอะ ผมที่ผมมาลงตอนนี้ก็ เพราะว่าผมไปเล่นเอ่อประทัดกับเพื่อนๆกับเล่นพลุมาเนาะ มันไม่หนำใจผมผมผมซื้อกันมาน้อยไปหน่อย และผมก็จะมาขออวยพรให้สำหรับทุกคนให้มีเอ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีชีวิตที่ดีนะเอ่อความหมายของชีวิตที่ดีสำหรับผมก็คือ ใช้ชีวิตอย่างให้มีความสุขเออ ไม่ว่าจะเจอเรื่องพบยากลำบากอะไรก็ขอให้ใช้ชีวิตที่ดีที่สุดนะ ถ้าความยากลำบากนั้นมัน ยากที่ตัวเองยากยากเกินไปที่เออทุกคนที่เอ้ยไม่ใช่ดิ ยากเกินไปที่ตัวเองจะรับไหวอ่ะ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะ อย่างของผมเนี่ยผม มีอะไรก็คุยกันนะตอนที่คุยประทัดกันคุยเรื่องเก่าๆกัน แล้วก็จะมาบอกเรื่องกิจกรรมด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้วันที่หนึ่งนั้น ผมอ่ะไม่ได้ไปเชียงใหม่หรอกแต่ว่า iPad อ่ะ ก็เขาก็จะเอาเขาก็จะเอาไปด้วยนะผมก็เลยจะสามารถถ่ายจะถ่ายคลิปได้อีกทีคือตอนที่เขากลับมาแล้วเดี๋ยวดูก่อนกว่าเขาจะกลับมาก็ตอนไหนสักทีสัก น่าจะวันที่ สองหรือสามนี่แหละครับ อ่า แล้วผมก็กะว่าจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ แล้วก็มาดูกันดีกว่าว่าผมจะมาพูดเรื่องกิจกรรมด้วย นั่นคือเรื่องภารกิจสุดพิเศษรีบไปทำกันจะมีสิบตัวให้สุ่มฟรีโอเคอันนี้รู้กัน กิจกรรมนี้ขูดเพชรครับผมรางวัลสูงสุดคือ สองพัน อุ๊ยแม่งเฮ้ย มีคนได้อีกแล้วหรือว่า สองพัน คือคุณจะต้องมีดวงแบบมากๆเลย ดวงแบบจะว่าไงดีอะ โอกาส drop แบบ ผมว่าโอกาส drop มันค่อนข้างต่ำอะนะ ค่อนข้างต่ำอะผมว่า แล้วก็กิจกรรมนี้มันเป็นของเอ่อฟาร์มของ ถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถมันจะมีคำอธิบายอยู่ ตอนเข้ามาเนี่ยมันจะมีคำอธิบายให้นะ ผมก็ไม่อยากพูดเยอะแล้วถ้าพูดผิดเดี๋ยวก็ขออภัยด้วยแล้วกันและก็การ์ด artifact นี้ต้องใช้กันหลายๆคนเลย บางคนขาด artifact เยอะมากเป็นไม่ได้ก็รีบไปทำกันนะ ก่อนที่จะไม่มีแล้วก็มีพวกร้านค้าไปเล่นกิจกรรม หรือก็ซื้ออย่างเงี้ยเนี่ยผมก็ซื้อเอา ต่อมา เรื่องที่จะมาพูดต่อไปก็คือ พาเลทสงครามอันนี้มันจะไม่มีครั้งนี้จะไม่มี artifact มาให้นะ มันจะไม่มี artifact ของปีใหม่ ที่จริงมันควรมีแหละแต่นี่ใครก็ได้รีบไปทำนะเออมันจะเป็น cutscene cutscene แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ มีหลายแค่ซีนเลยมั้งตอนนี้โอ้ยลืมรับ เดี๋ยวผมต้องรีบเก็บเพชรฟาร์มเพชรแล้วแหละเพราะว่าก่อนที่จะหายไปที่จริงผมสุ่มได้แล้วนะผมไม่ได้ทำคลิปผมได้มาแล้วตัวหนึ่งผมกะจะเอาอีกตัวหนึ่งมาปลด แล้วก็กะจะเอา ราชาเทพสูรด้วยของเมโลดัส เป็นไม่ได้อยากให้มีก๊อกซีเนียนะผมก็เล่นสามารถเล่นด่านกระรอกได้มันไม่มีอ่ะใช่ปะ no แม่งเอ้ย มีไหมนะเดี๋ยวนะในตู้ตอนนี้มีไหมนะของก๊อกซีเนียถ้ามีก็น่าสุ่ม
難しい試練。
ก๊อกซีเนียก๊อกซีเนีย ไม่มีแหละอ่า มันก็ไม่เป็นไรนะสำหรับผมผมทำใจได้อยู่แล้ว รีบทำและเรื่องที่จะมาพูดอย่างสุดท้ายเป็นอย่างสุดท้ายแล้วจริงๆแน่ๆ ให้รีบทำกิจกรรมนี้ให้เร็วที่สุดถ้ามันหมดแล้วก็คือหมด และไหนจะยังเป็นคอลโบตัวปะคอลโบตัวต่อไปที่จะมา เป็นเรื่องอะไรนะ ไอ้พระเอกมันชื่อซูบารุป่ะถ้าจำไม่ผิดจำไม่ได้อะ ผมไม่ได้แบบ เบียวอนิเมะเหมือนเพื่อนผมอะเออเพื่อนผมนี่แม่งเบียวนั่นนะคนหนึ่ง ที่เบียวอนิเมะจริงๆจังๆผมก็เบียวแหละแต่มันไม่ได้เบียวขนาดนั้น แล้วก็ไม่เออไม่มีแล้วนี่หว่าหรือเปล่านะก็ไม่รู้ ก็รีบไปทำกันนั่นแหละที่พูดง่ายๆเลย คลิปความยาวก็น่าจะไม่ยาวมากสักห้านาทีหกนาทีนะฮะ อืม โอเคถ้าจะปีปีมาโอ้ก็ต้องรอปีหน้าเลยผม ผมอยากให้ถึงหนึ่งล้านซับไวๆจังเลย แต่มันคงยากลำบากแน่นอน การเดินทางมันเพิ่งเริ่มต้นนะของผมเนี่ยอืม อืม แล้วเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะว่าอาจจะมีไลฟ์สดทางเกมเขาบอกหรือเปล่านะเราต้องรอดูแล้วแหละ เราจะได้รู้ว่า collabo ต่อไปอาจจะ แอล อาร์ นะของในในอนิเมะเรื่องของซูบูรุจำได้แค่นี้แหละพระเอกมันอ่ะ ผมก็ ไม่รู้จะหาภาพจากไหนอ่ะไอ้ซูบูรุเนี่ย ก็ขอโทษทุกคนกันด้วยนะ ก็เอาเป็นว่านะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคลิปมันสั้นเหลือเกินนะผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะ ก็เพราะว่าแบบ อยากให้แบบทุกคนใช้ชีวิตกับครอบครัวของตัวเองนะ รักใคร่กลมเกลียวกับพวกพ้องด้วยเพื่อนเพื่อน เออไม่แน่ก็เออผมขอพูดสาเหตุทำคลิปเลย สาเหตุที่ทำคลิป เพราะผมก็อยากได้เงินด้วยส่วนหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือความสุขของผมความสุขของการเล่นเกมให้ทุกคนดูแล้วมีความสุขนั่นแหละ อ่า เหตุผลที่ผมทำคลิป ช่วยกดไลค์หรือกด Subscribe เอ่อของผมด้วยนะ ผมอาจจะพูดติดขัดๆมั่งนะ ผมเจ็บคอ ตะโกนดังกันไปหน่อย จุดจุดประทัดกันทีไรแม่งตะโกนกันอย่างดังเลยขอโทษกันด้วยนะ เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย